สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับสำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับค่ำคืนวันจันทร์นะครับ มีฟุตบอลที่ทำการแข่งขันพอสมควรเลยนะฮะ ซึ่งคู่ทีเด็ดบวกสิบเนี่ยที่ผมจะนำมาฝากทุกคนนะจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้ครับเอเวอร์ตันจะเล่นในบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคิกออฟตอนตีสามแม่นอนดึกกันอีกแล้วนะครับสำหรับคอบอลอังกฤษนะครับ เรทแฮนดิแคปที่เปิดออกมามีสามเรทด้วยกันนะครับเปิดออกมาเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่นะครับนี่ครับมีต่อครึ่งลูกนะก็คือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็เสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็อีกเรทหนึ่งก็คือครึ่งควบลูกอ่าสามแฮนดิแคปนะครับที่เปิดออกมานะครับเป็นเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาดูอัตราจ่ายให้นะครับอย่างเอเวอร์ตันบังคับชนะครับต่อครึ่งลูก ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับถ้าเชียร์เอเวอร์ตันนะโอ้โหจ่ายดีครับเนี่ยครับจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสาม ตัวแดงนะครับถ้าทุกคนนะครับเชียร์หนึ่งร้อยบาทนะฮะมันจะได้เต็มเลยนี่เห็นไหมฮะเชียร์หนึ่งร้อยนะครับได้สองร้อยรวมทุนก็คือได้เท่าทุนแหละเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยนะครับแต่ถ้าเชียร์ที่ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะได้อยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาทอ่ะเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูนี่เห็นไหม นี่ครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดก็คือรวมทุนหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นกำไรมันคือแปดสิบเจ็ดบาทนะครับอ่ะทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนละนะส่วนเรทเสมอควบครึ่งเนี่ยก็คืออ่ะโอเคเอเวอร์ตันชนะแหละนะครับแต่ว่าถ้า เสมอนะครับก็อาจจะแบบเอ่อเขาเรียกว่ามันต่อปออ่ะนะครับมันก็เสียมุมนึงอ่ะนะฮะแต่ว่าเนี่ยถ้าเชียร์หนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบแปดบาทนะครับแต่ถ้าเชียร์ฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจ่ายตัวแดงนะครับนี่ครับลบ ศูนย์จุดแปดสี่ ตัวแดงนะฮะได้เต็มครับ ได้เต็มแต่เสียเสียแปดสิบสี่บาทนะฮะส่วนแฮนดิแคปอีกหนึ่งเรทนะครับก็คือเรทที่เอเวอร์ตันต่อครึ่งควบลูกโหนี่ต้องบอกว่าต่อค่อนข้างแพง เหมือนกำแพงมันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเรทมันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแหละแต่ว่า เรทเนี่ยนะเชียร์เอเวอร์ตันได้เต็มนะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยแต่ถ้าเสียเสียเจ็ดสิบบาทก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะชอบเอเวอร์ตันก็ได้นะครับสำหรับเรทเนี้ยนะครับมันก็ลุ้นเม็ดสองอ่ะ ส่วน ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันก็จ่ายอยู่ที่ลบอ่ะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ สมมติเชียร์หนึ่งร้อยก็ได้หกสิบสี่บาทแต่ถ้าเสียก็เสียเต็มไปแค่นั้นเองนะฮะอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับเป็นสกอร์สูงต่ำนะครับยิงมากยิงน้อยเป็นยังไงบ้างก็มีตั้งแต่สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็สองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สองลูกควบ เอ่อสองลูกครึ่ง นะครับนี่ฮะมีอยู่สามเรทด้วยกันแต่ว่าถ้าสกอร์ที่จะต้องยิงเยอะๆเนี่ยยังไงก็ต้องมีรวมกันสามประตูขึ้นไปถ้าจะได้ถ้าจะได้เฮในฝั่งของการยิงเยอะนะอ่าแต่ถ้าเชียร์ยิงน้อยนะครับก็มาดูเรทกันนะครับแล้วก็เทียบอัตราจ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับว่า อ่าเรทแฮนดิแคปตัวไหนมันจ่ายดีมากกว่ากันก็ลองลุ้นตรงนั้นก็ได้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะผมว่าอยู่ที่ทุกคนแหละว่าจะชอบจะลุ้นจะเลือกแบบไหนนะครับส่วนมุมชนะนะครับถ้าเชียร์เอเวอร์ตันเนี่ยจ่าย สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันจ่าย สาม จุดห้าศูนย์ แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามห้า ครับอ่าส่วนถ้าผลการแข่งขันจบเลขคี่จ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าจบเลขคู่จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับอันนี้คือแฮนดิแคปที่เปิดมานะครับ เก้าสิบ นาทีก็คือเต็มเวลานะฮะส่วนในครึ่งแรกเนี่ยเพื่อนๆบางคนชอบแบบว่าขอลุ้นครึ่งแรกไปก่อนแล้วค่อยอาจจะลุ้นเต็มเกมไปด้วยแล้วก็มาลุ้นครึ่งแรกไปด้วยเหมือนกับว่าเชียร์แบบเรียลไทม์นะฮะดูบอลไปด้วยมันจะเพิ่มอรรถรสนะในการที่จะเชียร์ฟุตบอลอ่ะอย่างในครึ่งแรกนะนับเฉพาะแค่ สี่สิบห้า นาทีนะครับเอเวอร์ตันต่อปอก็คือเนี่ยเสมอควบครึ่งแล้วก็มีราคาเสมอด้วยนะครับอันนี้คือเหมือนวัดวัดวัดใจกันเลยนะครับอย่างเอเวอร์ตันต่อปอเนี่ยจะจ่ายเอเวอร์ตันนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสาม ตัวแดง บังคับมีหนึ่งประตูนะครับบังคับมีหนึ่งประตูได้เต็มด้วยนะครับถือว่าจ่ายค่อนข้างดีนะครับถ้ามั่นใจเกมรุกเอเวอร์ตันก็อาจจะใส่ได้นะฮะแต่ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันกะว่ายังไงเนี่ยครึ่งแรกน่าจะ ศูนย์ศูนย์ เพราะถ้าเกิดเสมอก็ยังได้มุมหนึ่งนะครับถ้าเป็นฝ่ายรองเนี่ยนะครับเนี่ยครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับส่วนราคาเสมอเนี่ยนะครับออกฝั่งไหนก็ได้เนี่ยนะครับปรากฏว่าจ่ายทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม แต่ว่าจ่ายฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจ่ายเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตัวแดงนะครับจ่ายทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันดีกว่าก็แน่นอนแหละเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันไปเยือนไงนะครับทีนี้มาดูสกอร์สูงต่ำครึ่งแรกหน่อยนะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งลูกนี่ครับสกอร์หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูก อ่ะก็จะเห็นว่าถ้ายิง ถ้ายิงเยอะในครึ่งแรกอ่ะ จะต้องมีสองประตูรวมกันสองฝั่งนะฮะหรือว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใดก็ได้แต่ต้องมีสองประตูขึ้นไปอ่ะนะครับอ่ะก็ กล้าเสี่ยงหรือเปล่านี่ต้องถามแบบนี้มากกว่านะครับอ่ะส่วนตรงนี้มุมชนะในครึ่งแรกนะครับนับแค่สี่สิบห้านาทีนะครับถ้าเชียร์เอเวอร์ตันจ่าย สองจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันจ่าย สามจุดเก้าห้า แล้วก็มุมเสมอจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ครับนี่คือภาพรวมนะฮะสำหรับแฮนดิแคปแล้วก็อัตราจ่ายสำหรับเกมเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ อ่ะก่อนที่ผมจะไป ฟันธงนะฮะทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนได้ติดตามนะครับผมขอดูสถิตินิดนึงก็แล้วกันนะผลงานห้าเกมหลังสุดของเอเวอร์ตันก่อนนะครับพวกเขาเนี่ยบุกไปเสมอแมนยูนะครับชนะสเปอร์ใน เอฟ เอ คัพ แล้วก็ในลีกสามเกมหลังสุดเนี่ยมีแพ้ ฟูแล่มคาบ้านแพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านแล้วก็บุกไปชนะลิเวอร์พูล ในการออกไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนคือกลายว่า เอ๊ะผลงานในบ้านมันก็ดูแบบ ยังกระท่อนกระแท่นแต่เกมเยือนเนี่ยเหมือนจะดูดีนะสำหรับเอเวอร์ตันอ่ะส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันเกมล่าสุดไปเยือนลีดนี่เละเทะเลยแพ้ไป ศูนย์สาม นะครับแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นก็มีเสมอเชลซีนะฮะเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ อ่าแพ้วูฟนะครับ หนึ่งสอง นะฮะแล้วก็มีไปชนะวูฟใน เอฟ เอ คัพ สองศูนย์ แล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านู้นนะครับห้าเกมก่อนนู้นนะฮะก็บุกไปแพ้กับนิวคาสเซิล สองสาม ผลงานก็คือเหมือนแบบกระท่อนกระแท่นแหละนะครับผมว่าดูไม่ค่อยสม่ำเสมอทั้งคู่นะ <laughs> นะครับสำหรับคู่นี้ อ่ะแล้วทีนี้ดู head to head ก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะนับเฉพาะห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย เอ่อท่านในบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยห้าเกมหลังสุดที่เอเวอร์ตันเล่นในบ้านเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับเนี่ยฮะลงเอยด้วยกันเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยสกอร์เดียวกันเลย แต่ถ้าไปเล่นที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็มีเซาท์แฮมป์ตันชนะสองเกมแล้วก็มีเอเวอร์ตันที่บุกไปชนะด้วย มันเหมือนกับว่า คละเคล้ากันไปนะครับเหมือนกับว่าคละเคล้ากันไปโอ้นะฮะก็บอกว่าบอลไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์บนตารางคะแนนนิดนึงแล้วกันนะครับผมดูตรงนี้นะครับ ดูฝั่งเอเวอร์ตันก่อนนะครับสี่สิบแต้มจากยี่สิบสี่นัดถ้าชนะเกมนี้แต้มจะขึ้นไปเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับพวกเขา มองถึงการลุ้นพื้นที่ แชมเปี้ยนลีกได้แน่นอนนะครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับสิบสี่เนี่ยนะครับ สามสิบแต้มจาก ยี่สิบห้านัดสามแต้มสำคัญเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าชนะได้เนี่ยก็จะขึ้นมามีสามสิบสามมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยมี หายใจหายคอได้คล่องขึ้นนะฮะกับการที่จะลุ้นอย่างน้อยก็อาจจะจบเลขตัวเดียวอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับทุกคนผมมาดูจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมานะครับมันเหมือนกับว่าบังคับให้กับเอเวอร์ตันชนะเอเวอร์ตันดูดูดีดูเหนือกว่านะครับซึ่งผมก็มองว่าด้วย คุณภาพของเกมรุกของเอเวอร์ตันผมว่านะ ยังไว้ใจได้และเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะลิเวอร์พูลมาได้ด้วยตอนนี้มันเหมือนเป็นแรงบวกเหมือนกันที่ทำให้พวกเขาเนี่ยจะเล่นด้วยความมั่นใจมากๆแล้วก็น่าจะเบียดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันจันทร์ที่หนึ่งเริ่มต้นเดือนมีนาคมแบบนี้ให้เลือกเชียร์ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ